สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะครับก่อนเลยต้องขอกราบสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านนะครับสวัสดี37ท่านแรกด้วยนะครับวันนี้อาจารย์เชนมาไลฟ์สด3มาตรงเงินล้านให้ลูกศิษย์ได้ติดตามรับชมกันฟรีๆนะครับแล้วก็ติดตามไลฟ์สดๆเลยนะครับสำหรับ3ตรงเงินล้านวันนี้ใครที่รับชมอยู่วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับวันนี้เปิดซองดังนะครับ3ตรงเงินล้านงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะครับ2564นะครับอยู่กับอาจารย์เชนอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งลูกศิษย์ด้วยนะครับในช่วง 12:23 นาทีนะครับ23 นาทีด้วยนะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับใครรับชมอยู่วันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ไปที่หน้าไทม์ไลน์ของท่านด้วยเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดเลขมงคลไม่ทันนะครับลูกศิษย์นะครับสวัสดี35ท่านแรกด้วยนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับอยู่จังหวัดไหนกันบ้างภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะครับพิมพ์เลข9 1ตัวรายงานตัวให้อาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์เชนมีสาวตรงเงินล้านนะครับประจำงวดวันที่1กรกฎาคม 2564นะครับสวัสดีครั้งหนึ่งด้วยนะครับสวัสดีครับจากจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับรวมไปถึงจังหวัดชัยนาทด้วยนะครับสวัสดีทุกจังหวัดเลยภาพชัดไหมเสียงชัดไหมถ้าภาพชัดเสียงชัดรายงานตัวให้อาจารย์เชนด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีวันอังคารนะครับสวัสดีวันอังคารอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้3ตรงเงินล้านนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2564นะครับหลักเด่นมีทั้งหมด4หลักนะครับรวมไปถึงฉบับเต็มฉบับซองนี้นะครับได้เฉพาะโควต้าของอาจารย์เชนเท่านั้นนะครับใครอยากได้นะครับใครอยากได้ฉบับเต็มนะครับสามารถรับชมได้ที่ Line ID @sd94 ตัวนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เลขมงคลวันนี้นะครับซองดัง3ตรงเงินล้านนะครับให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพี่ๆน้องๆเราสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเริ่มวิเคราะห์เลขมงคลให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันเลยนะครับจังหวัดไหนมาแล้วนะครับภาพชัดเสียงชัดรายงานตัวให้อาจารย์ด้วยนะครับเศรษฐีวันที่1นะครับกรกฎาคม 2564นะครับอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับพิมพ์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าหลักเด่นของสาวตรงเงินล้านนะครับมีหลักเด่นหลักไหนที่ลูกศิษย์นะครับตรงกับที่ลูกศิษย์คิดไว้นะครับวันนี้เหล่าเซียนดังนะครับวิเคราะห์หลายท่านเลยสำหรับซองนี้ให้มาฝากลูกศิษย์ของอาจารย์เชนทุกคนนะครับติดตามที่นี่ที่เดียวนะครับวันนี้นะครับสาวตรงเงินล้านนะครับหลักเด่นมีหลักไหนกันบ้างเรามาดูกันเลยนะครับในหลักที่1นะครับ นะครับหลักเด่น3ตรงเงินล้านงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564นะครับหลักเด่นที่1นั่นคือหลัก6นะครับลูกศิษย์เนาะนะครับในหลักที่1ออกมาแล้วนะครับเหลืออีกนะครับเหลืออีก3หลักนะครับสำหรับหลักเด่นงวดนี้นะครับลุ้นกันเลยนะครับว่าลูกศิษย์นะครับชอบหลักเด่นงวดไหนมากที่สุดนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับชอบหลักไหนมากที่สุดเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าซองดังเหล่าซินดังเขาวิเคราะห์ซองดัง3ตรงเงินล้านออกมามีตัวไหนกันบ้างนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับใครที่รับชมอยู่วันนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์เชนด้วยนะครับ หลักเด่นวันนี้มี4หลักนะครับลูกศิษย์ครับวันนี้หลักเด่นมี4หลักนะครับสำหรับซองดัง3ตรงเงินล้านนะครับเหล่าเซียนดังวิเคราะห์มาแล้วนะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยวันนี้อาจารย์ก็ รีบเปิดซองเลยนะครับสำหรับลูกศิษย์คนที่รออยู่แล้วนะครับซองดัง3ตรงเงินล้านงวดนี้นะลูกศิษย์นะ นะครับเราเส้นดังวิเคราะห์ซองนี้ออกมานะครับมีหลักเด่นทั้งหมด4หลักนะครับออกมาแล้ว3หลักนะครับเรามาลุ้นกันว่าในหลักสุดท้ายหลักเด่นวันนี้จะเป็นหลักอะไรนะครับแน่นอนนะครับตัวเลขตัวสีแดงนั่นคือตัวเลขที่เด่นที่สุดนะครับของงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564นะครับหลักนี้นะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามซองดัง3ตรงเงินล้านของอาจารย์เชนนะครับลูกศิษย์นะ เอาละนะครับในวงสุดท้ายนี้นะครับวงสุดท้ายนี้นะครับในวงสุดท้ายนี้ของหลักเด่นของ3ตรงเงินล้านนะครับหลักเด่นที่ลูกศิษย์รอคอยกันนะครับหลักเด่นที่มีโอกาสเข้ามากที่สุดในหลักงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564นะครับเรามาลุ้นกันว่าเราเส้นดังวิเคราะห์หลักเด่นหลักสุดท้ายออกมาเป็นหลักอะไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์ใบ้ให้นิดนึงแล้วกันนะครับใบ้นิดนึงแล้วกันนะครับยังไม่ออกให้ลูกศิษย์ทายกันก่อนนะครับตอนนี้95ท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์เชนด้วยนะครับใครที่นะครับอยากได้หนังสือนะครับเลขมงคลของอาจารย์เชนนะครับ9เซียนดังฉบับคัดพิเศษสามารถสั่งจองได้ที่ Line ID @sd94 ตัวนะครับตอนนี้สามารถรับชมเลขมงคลได้แล้วนะครับทางออนไลน์นะครับสอบถามได้เลยทาง Line @sd94 ตัวนะครับลูกศิษย์นะครับ หลักสุดท้ายนะครับใครที่รับชมอยู่วันนี้85ท่านนะครับรับชมอยู่ตอนนี้อยู่เลยนะครับรีบพิมพ์บอกเลยนะครับว่าหลักสุดท้ายนี้หลักอะไรนะครับเรามาเอาบรรยากาศกันก่อนนะครับรางวัลหลักสุดท้ายลุ้นบรรยากาศกันว่าหลักสุดท้ายอาจารย์จะเขียนหลักตัวไหนออกมานะครับวันนี้อาจารย์ใบให้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ลูกศิษย์ชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับในหลักเด่นตัวสุดท้ายนี้นะครับเรามาลุ้นกันว่านะครับว่าอาจารย์จะให้หลักไหนนะครับในหลักสุดท้ายอาจารย์ใบ้มานิดนึงแล้วนะครับลูกศิษย์น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับแน่นอนว่าถ้าตรงนะครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับส่วนใครที่ไม่ตรงไม่เป็นไรนะลูกศิษย์นะครับเราเส้นดังวิเคราะห์สามตรงนะครับเด่นในเรื่องสามตรงนะครับมีโอกาสถูกรางวัลที่1หรือเปล่านะครับเราไปลุ้นกันนะครับวันที่1นี้นะครับลูกศิษย์เนาะนะครับหลักเด่นวันนี้นะครับมีหลัก6หลัก2หลัก5และหลักสุดท้ายที่จะออกนี้เหลือเวลาอีก1นาทีนะครับให้ลูกศิษย์ทายบรรยากาศกันก่อนนะครับ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่องสมาคมดูหวย
นี้มีหลัก3หลัก8ที่มีใครหลายคนทายออกมานะครับแน่นอนว่าต้องเป็นหลักใดหลักหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เอาบรรยากาศกันก่อนลูกศิษย์นะครับทายปัญหากันก่อนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเฉลยแน่นอนนะครับเฉลยแน่นอนเหลืออีก1นาทีนะครับอาจารย์เฉลยเลยนะครับระหว่างนี้รอพี่ๆน้องๆเราสักครู่นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เชนด้วยนะครับใครทายถูกวันนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะลูกศิษย์นะถูกรางวัลใหญ่ๆทุกท่านนะครับวันที่1กรกฎาคม2564นะครับ หลักสุดท้ายนี้นะครับหลักสุดท้ายนี้นะครับที่อาจารย์จะให้ไปวันนี้นะครับหลักสุดท้ายนะครับหลักสุดท้าย สวัสดีครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครั้งหนึ่งด้วยนะครับใครที่มารับชมนะครับ ช้านะครับวันนี้กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ไปที่หน้าไทม์ไลน์ด้วยเดี๋ยวอาจารย์ให้หลักไหนไปบ้างนะครับลูกศิษย์ นะครับ แน่นอนนะครับเดี๋ยวอาจารย์เฉลยเลยนะครับหลักเด่นหลักสุดท้ายนะครับหลักเด่นตัวสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564นะครับวันนี้ออกมาแล้วเป็นหลักศูนย์นะครับงวดประจำวันที่1นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีคนที่มาทีหลังด้วยนะครับลูกศิษย์นะครับสวัสดีคนที่มาทีหลังด้วยนะครับวันนี้หลักเด่นสาวตรงเงินล้านนะครับฉบับเต็มนะครับลูกศิษย์สามารถรับชมได้ฟรีนะครับตอนนี้เลยนะครับหลังจากที่อาจารย์เชนไลฟ์สดจบนะครับ add ไลน์ไปที่สำหรับลูกศิษย์คนที่ยังไม่มีไลน์กลุ่มนะครับ add ไลน์ไปที่ @sd นะครับ94ตัวนะครับ อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับค้นหาด้วย ID นะลูกศิษย์นะครับค้นหาเสร็จแล้วนะครับขอได้เลยอาจารย์ขอ3ตรงเงินล้านนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564นี้นะครับลูกศิษย์นะ สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสวัสดีลูกศิษย์คนที่มาทีหลังด้วยนะครับสวัสดีครั้งหนึ่งด้วยนะครับ แน่นอนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะจับคู่ให้อย่างแน่นอนนะครับอีกสักครู่เดียวนะครับอีกสักครู่เดียวตอนนี้ออกมาแล้วนะครับเป็นหลักศูนย์นะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564นะครับต่อไปอาจารย์เชนจะจับคู่ให้เลยนะครับจับคู่ให้เลยตรงนี้เลยกลางไลฟ์สดเลย เดี๋ยวอาจารย์เชนจับคู่ให้เลยนะครับกลางไลฟ์สดเลยวันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้3ตรงเงินล้านงวดประจำวันที่1มาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีนะลูกศิษย์นะอาจารย์ก็รอเหมือนกันนะครับรอเพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ไลฟ์สดให้เลยนะครับเพิ่งมาสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้3ตัวตรงก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จับคู่ให้ก่อนเลยนะครับลูกศิษย์เนาะ นะครับลูกศิษย์แคปหน้าจอทันหรือเปล่านะครับลูกศิษย์นะแคปหน้าจอทันไหมนะครับ ต่อไป2ตรงนะครับอาจารย์จับคู่ให้2ตรงด้วยนะครับลูกศิษย์นะ ฉบับเต็มนะครับลูกศิษย์นะครับฉบับเต็มสามารถรับชมฟรีนะครับอาจารย์ขอแจ้งทางไลฟ์สดเลยนะครับว่าสามารถรับชมฟรีนะครับทาง Line @sd94 ตัวนะครับหลักเด่น3ตรงเงินล้านนะครับงวดนี้มีหลัก6หลัก2หลัก5และหลัก0นะครับวันนี้อาจารย์เชนจับคู่ให้3ตรงเงินล้านนะครับ3ตรงนะครับจับคู่ให้กลางไลฟ์สดเลยนะครับ2หางนะครับ2ตรง2หางนะครับที่เหลือนะครับลูกศิษย์สามารถรับชมได้ฟรีฉบับเต็มนี้เลยนะครับ แน่นอนนะครับตัวเลขเด่นที่สุดอาจารย์จับคู่ให้กลางไลฟ์สดเลยนะครับตัวเลขที่เด่นที่สุดสำหรับซองนี้3ตรงเงินล้านนะครับงวดนี้อาจารย์ให้50นะครับและ25นะครับส่วน3ตรงนะครับอาจารย์ให้625นะครับและ250นะครับใครดูไม่ทันแคปหน้าจอไว้เลยนะครับใครดูไม่ทันแคปหน้าจอไว้ทันนะครับแคปหน้าจอหรือแชร์ไปที่หน้าไทม์ไลน์ของตัวเองนะครับเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้นะครับสิทธิ์นะครับวันนี้นะครับเศรษฐีวันที่1นะครับวันที่1นี้นะครับวันนี้3ตรงเงินล้านใครดูไม่ทันนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอทันไหมนะครับลูกศิษย์ครับ แคปไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลูกศิษย์ดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะครับวันนี้นะครับซองดัง3ตรงเงินล้านนะครับอาจารย์เชนรีบไลฟ์สดเลยกลัวลูกศิษย์จะหาลอตเตอรี่ไม่ทันนะครับลูกศิษย์เนาะนะครับใครที่รับชมอยู่วันนี้นะครับตรงกับที่ลูกศิษย์คิดไว้นะครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับส่วนตัวเลขที่อาจารย์ได้มานะครับซองดังเหล่านี้นะครับได้วิเคราะห์จากเหล่าเซียนดังวิเคราะห์มาฝากลูกศิษย์ของอาจารย์เชนเท่านั้นนะครับไม่ต้องหาซื้อที่ไหนนะครับเพราะว่าไม่มีขายอย่างแน่นอนเพราะว่าอาจารย์ให้ฟรีนะครับเฉพาะ3ตรงเงินล้านนะครับใครอยากได้ รับชมที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็รับชมจากอาจารย์เชนที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับฉบับจริงนะครับหรือใครที่เห็นจากเพจอื่นหรือจากช่องทางอื่นนะครับวันนี้ใครเรียกเก็บเงินนะครับมาบอกอาจารย์เลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ให้ฟรีซองนี้อาจารย์ซื้อมาฝากเฉพาะโควต้าของลูกศิษย์ของอาจารย์เชนเท่านั้นนะลูกศิษย์นะครับวันนี้นะครับได้ไปแล้วนะครับเลขมงคลของอาจารย์เชน3ตรงเงินล้านนะครับซองดังที่ลูกศิษย์ติดตามกันนะครับใครที่พลาดนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังหรือรออาจารย์นะครับเดี๋ยวอาจารย์ลงที่หน้าไทม์ไลน์ให้แล้วกันนะครับลูกศิษย์เนาะเอาละนะครับวันนี้3ตรงเงินล้านอาจารย์ขอกราบลาไปก่อนนะครับใครที่รับชมวันนี้ขอได้เงินล้านทุกคนดังสมปรารถนาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับใครที่รับชม 3ตรงเงินล้านของอาจารย์เชนอย่าลืมจดปากกาจดด้วยแล้วก็อย่าลืมไปรับฉบับเต็มของอาจารย์เชนได้ที่ Line @sc94 ตัวด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ขอเวลานะครับแล้วก็ขอขอบคุณลูกศิษย์มากๆคนที่ติดตามไลฟ์สดรับชมอยู่ตอนนี้อยู่นะครับขอได้เงินล้านทุกคนนะลูกศิษย์นะขอได้เงินล้านทุกคนงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564นะครับวันนี้ขอกราบลาไปก่อนเจอกันวันต่อไปนะครับเจอกันงวดต่อไปงวดนี้ขอได้ปังๆเฮงๆทุกคนนะลูกศิษย์นะสุขภาพแข็งแรงนะครับส่วนใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับหรือใครที่ไม่เดินทางกักตัวอยู่นะครับใครเดินทางกลับจาก เขตปริมณฑลนะครับหรือกทมนะครับที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดแล้วต้องกักตัวให้ครบ14วันด้วยนะลูกศิษย์นะครับเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวของท่านเองนะครับเอาละนะครับวันนี้3ตรงเงินล้านอาจารย์เชนขอให้มอบโชคแล้วกันนะครับขอได้เงินล้านดั่งชื่อซองเลย3ตรงเงินล้านสำหรับลูกศิษย์คนที่รับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับเอาละนะครับวันนี้ขอกราบลาไปก่อนขอให้เป็นเฮงปังๆทุกท่านนะลูกศิษย์นะวันที่1กรกฎาคมเดือนนี้เป็นเดือนเกิดใครนะครับก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภนะครับไหลมาเทมาด้วยนะครับรวมไปถึงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะครับเดือนหน้านี้ด้วยนะครับใครที่เกิดเดือนกรกฎาคม2564นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดือนเกิดของท่านด้วยเหมือนกันนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับการเงินการงานคล่องแคล่วด้วยนะครับและก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านด้วยที่สำคัญนะครับวันนี้ขอกลับลาไปก่อนนะครับเจอกันวันต่อไปสวัสดีครับ